ตรงด้วยดำๆเด้อ
มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว
เอาหน่อยมา
มาอีกแล้ว
ไปเอาก็เป็นหมาก
ปีนี้มาสามสาว
อันนี้แม่ไม่มาส่งลูกมาแทน
มาเก็บสตรอเบอร์เอ้ยเชอร์รี่ค่ะ
โอเค
พวนน่ะ
หาหน่วยดำๆเด้อน็อต
เอาหน่วยดำๆค่อยหวานหน่อยๆ พวนน่ะ เยอะอยู่นะคะ บ่แม่นธรรมดาเด้อ พวนน่ะ พวนน่ะ หลายแฮง สุดยอด สุดยอดค่ะ กินได้ ชิมค่ะ เฮาบ่แม่นคนแรกเลยเนี่ย
ไม่เน่าไม่แตกเลย คิดถึงพี่สาวอ่ะ
โอ้ย เพื่อนเอ้ย กินฮอดแฮง เพื่อนน่ะ อันนี้คือรอคอยมาทั้งปีนะคะ อันนี้คือสิ่งที่รอคอย
ไม่แบบไม่แตกสักลูกเลย
เดี๋ยวฝนตกนำๆ มาเอะ แตกเบิด
อันนี้ดำๆ ไม่ได้
พุ่นน่ะ บ้านข่อยคือบ่ดกปานนี้เดี๋ยวนี้ ผู้เจ้าใส่ปุ๋ยอีหยังบอกข่อยดู ดูกลางนี้นะคะ พุ่นน่ะ มันเฒ่า เข้าใจละ เขาคือบ่ให้หมาเข้า
มันก็สิมากระโดดใส่ต้นของเขาหมดเลย
มักแม็กก็สิมาหมายไว้ทุกต้น พุ่นน่ะ ใช่หมดเลย คิดฮอดสาวเด้ เป็นปุ่มเป็นพวง พี่มักซุ้มต้นหน่อยๆ จังซี่ละเอะ บ่ต้องไปปีนยาก ปีที่แล้วเฮามามันเกลี้ยงเบิดแล้ว
หมดแล้ว
มันเกลี้ยงเบิดแล้วเฮามาเนี่ย โอ้ย แต่ต้นน้อยๆ เนี่ย ต้นเตี้ยๆ พุ่นน่ะ เบิ่งพวงเนี่ย ถ้าไหนมีคน ยังไม่มีใครเปิดนะคะเนี่ย เอาพวงนี้แล้วกัน จัดการพวงนี้ก่อนนะคะ จัดการพวงนี้ก่อนพวงนี้บ่มีผู้ใดมาแตะต้องมันแล้วเลย คอยจะจัดการให้ เอ๊ะต้องเอาขวดน้ำบ่วะ
เอาขวดที่ไม่โดนได้หยวนเนาะ
ฮะ อยู่ได้โดนกว่าบ่ เก็บค่ะ เก็บไปกินไปได้เลย เอาขวนมันด้วย อุ๊บ โอ้ยงามแฮะ อยากได้จักต้นเด้อยู่บ้านจังสิ อยู่บ้านข่อยบ่ได้ ดก ปานนี้ แถวพุ่นแดงๆอยู่ เคยเห็นบ่นอนหน่อย ตื่นเต้นบ่
ไม่ปล่อยมาไปหาจะนอกแล้วสิกลับไปนี่นะ
<laughs> อิ่มบักเชอรี่ก่อน เดี๋ยวฝ่ามาบอกเลี้ยงตำบักหุ่งตอนนี้ อือหือ
กับนุ่งแสบปะติ๊
คนน่ะ
จัดให้ แม่เราเอาอันขนมเส้นเส้นใหญ่มาเฮ็ดของนายเอ๋เป็นเส้นน้อยเราเส้นใหญ่มันเป็นจังได๋บ่รู้บ่ค่อยแซ่บ
คนน่ะ เห็นยายมันอึ้งลึงบ่จับ
แม่นมันเป็นแบบใหญ่ๆเราแบบ
เพิ่นมาเถียงเฮาอีกเด้แม่เพิ่นน่ะ
เออแล้วก็เถียงน้องว่าอั่น
ต้องเส้นน้อยมันเข่า
ก็อันนี้แหละอันเดียวกันนี่แหละน้องเลยบอกว่าของนายเอ
มาเดียวกันเนาะ
มันอันเส้นน้อยกว่านี้ของแม่มันเป็นเส้นใหญ่
เส้นน้อยมันเข่ามันต่ำแล้วมันเข่าแซ่บ
ๆเส้นใหญ่มันเป็นเหมือนแบบเขากินวุ้นเส้นจังได๋ก็บ่รู้ เป็นเส้นเล็กจังซี่แหมมันเป็นรสชาติอีกรสชาติหนึ่งมันบ่เข้ากับมัน
โอ้ย enjoy มาก
สิไปไล่มาแล้ว
เครื่องโลได้ไป ท่านไหนไหวปานนั้นวะ
เอาขีดละจักแล้วอ่ะ เอาขีดละจักบาท
เอาใส่เต็มปัง
เอาเอ๊ะ มาดู ปุ่นน่ะแดดงามๆเอายกกันนี่ขึ้นเบิ้งด้วย ความงามปานใด เวลาส่วนตัวนี่บ่มีเลยเนาะ
เศร้าแล้วเศร้าแล้วเก็บกินอย่างเดียวแล้วเด้อ
มีความสุขแน่ไหม
มีความสุขในการปรึกษาเขาอยู่
โอ้ยว่าเห็นหมากเงื้อขึ้น
นี่ค่ะ
อ้วน โอ้ยไม่เห็น
มันมีแค่นี้ติ
โอ้ยของปลาบ่ง่ายๆ
อู้วุ่นแม่นเบิดอีหล่ะไปหมด
อันนี้เขาเอาต้นนี้ก่อน
เบิ้งเบิ้งอัน
งวดหน้าสิพามาเปลี่ยน
ซุ้มนี่แดง ซุ้มนี่แดง ซุ้มนี่แดงแดงอยู่ อันแดงแดงนี่สมด้วยเนี่ยคืออยู่บ้านเลยเนี่ยแดงแดงเนี่ย
บ่
ท่านใดนั่น
งวดหน้าเขาจังค่อยเปลี่ยน
อันพันดำดำเนี่ย นี่เริ่มสุกแล้วนี่ นี่ดำดำ
โอ้
โอ้คือหมด
ฟ้าเบิ่งอันพวกนี้
บ่ดำแต่มาเชอรี่กองกูก็ดำเหมือนกัน <laughs> นับคือเลยอยู่ <laughs> ลืมเบิ่ง
พี่วันเดี๋ยวเก็บลงจากกัน
นอดหน่อยเก็บให้เบิ่งดูเก็บหน่อยแดยกกลางเบิ่งดูนอดหน่อย อุ้ย หลายหลาย นอดหน่อยมาเที่ยวมาโชคดีแท้
มาดูนี่เนาะ
เออ มาเที่ยวมาได้เก็บบักเชอรี่
แพงในบ้านเฮาเนาะ
แพงหลาย
บ่ได้กินดอกอันจังซี่ มันแพงโพด
อุ้ย อยู่นี่มากินทุกปี
หย่อนดำ
เอาโมมเข้าปากคือคะ เบย <laughs> ขายสักต้นละเท่าไดดีเอะ1,000
งามไหม
ท่านบอกว่าเขาขายเนี่ย ยกไปปลูกบ้านกูสิซื้อวันนี้ <laughs> มักหลาย <laughs> อ่อนซ้อนหลาย
เจ้าขายวันนี้ว่าที่ต้นเนี่ยใครสิเอา
ถามซื้อต้น
บ้านเฮาอีแล้วเถื่อน ถ้าเป็นไทยแล้วเขาขุดเอ็นนี่แล้วเหรอขาย
ก็นั่นล่ะกุดยังวะ
รถมาโคขุด
คอยจะซื้อยังวะไปปลูกไว้อยู่การ์เด้น นั่นแหละ
นั่น โอ้ เสียตัวหน่อยเอาสวดเลย
ก็สิได้งาม
ผมสิใส่แมงเสียตัวใหญ่
งามคือเขาบ่บุ ปูสาดนั่งกินใต้ต้นเนี่ยค่ะ อู้ยอ่อนซ้อนหลาย
พี่กว่าอยากมาหลาย
โอ้ยจอยเอ้ยพลาดไปแล้วตัว พลาดไปแล้ว
งวดนะงวดนะ
ความสุขหาซื้อไม่ได้นะคะด้วยเงินตลอดนะคะ มีเงินแต่หาซื้อความสุขแบบนี้ยากนะคะ ข่อยยังทิ้งลูกมาเลย ลูกข่อยเขาบ่ให้เข้า เขาบ่ให้เข้าสวน
เขาว่าจะไปเลย
เหรอ
ให้เลยก็ต้องไก่
ยังก็
หมาไก่คนตาบอด
อ๋อ หมาไก่ หมาข่อยสิไปฝึกมันเป็นไก่กันนะ
หมากับเรียนอ้อมเนี่ย มันบ่เป็นไก่ให้
<laughs> บ่อ้อมซื่อๆ เด้ หมายไว้ตลอด ทุกต้นเลย ทุกต้นแล้วเนี่ย หมากับหมาเหี่ยวหยอด เด้วะ
<laughs>
เป็นหมาเหี่ยวหยอดพะนะ อยู่ไสก็หยอดถึงไว้ทุกต้นนั่นแหละ โอ้ อ่อนซ้อนหลาย โอ้ย ก้านั่นดำคือหรืออยู่ พี่แม่ พี่แม่ดำคือหรืออยู่ โอ้ย มืดมืด บ่เห็นครับ อู้ ดำแฮง อันนี้สีแดงค่ะ อันนี้แดงแบบ แดงกำลังนั่น แดงสวยมาก ทันได้หวานปานใดนี่ หมู่แดงแดง
อันนี้มันไปเก็บบักสตรอเบอรี่ขึ้นมา
หมู่นี่พันธุ์ดำเด้เนาะ คนละพันธุ์ที่นี่
ลองชิมดู
เป็นไงแดงๆ หน่อยๆ
แล้วลองชิมดูก่อน
เปรี้ยวปะ ใส่เบิ่งดู เป็นไง
คนละพันธุ์
นะ
คนละพันธุ์
มันสีส้มๆ แม่นปะ
อ๋อ โอ้ ค่อยส้ม
กรอบด้วยปะ
อันนี้เป็นกรอบ
เอ้า นี่พันธุ์เดียวกันกับอยู่บ้านเนี่ย
เอ๊ะ มันคนละพันธุ์กว่าเนี่ย
เอ๊ะ อันแดงๆ เนี่ยกรอบๆ อันแดง อันแดง ขวามือ ขวามือ ก็แซ่บของมันเด้หน่อยๆ ว่าไป เนี่ย แดงแต่ว่ามันแซ่บ มันกรอบ
เออ คนละพันธุ์นี่ว่ะ
เอาไป
กรอบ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 
อ้าว เหรอว่ามันอันบ่สุก
โอ้ย งามหลาย
แซ่บอยู่
เอ๊ะ อยู่บ้านพี่พันธุ์นี่ พันธุ์แดงๆ นี่ กินแล้วรสชาติคือกันเลย กรอบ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 
อันนี้กรอบ แต่อันนั้นอยากหวานกว่าว่ะ
อันนั้นหวาน
เอาอันหวาน
หนามตอดกู
ถ่ายไป ถ่ายรถไปกินนั่งเดี๋ยว หอดปีกว่าเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวมาอีกต้องฝ่าวมาได้เอะ
นะ อาทิตย์หน้าก็มาอีก
แมนแมนมามา มาอีก พาสาวมา โอ้ยเงือดไหล โพดโพดแท้เนาะ พ่อแม่กันเอ้ยมื่อเจ้าปลูกจังไดเนี่ย
ที่ไหนคะบ่มีแม่มาพี่หยอนเนาะ
ฉีดยาบ่วะ มันก็สินำยาเนี่ยล่ะเอ๊ะเฮาก็ซัดยาเข้าไป <laughs> แข็งแรง อันนี้สีดำคือเรือเนี่ย
สีดำมันหวานสีนี้มันกรอบเนาะ
สีดำดำนี่สิอยากหวานกว่า
สีแดงๆมันเปลือกหนานะ
คนละพันค่ะคนละพัน เฮาก็เข้าใจว่าอันนี้ มันละสุกว่าติสีดำดำนี่ น้อยๆมักบางอันใด
แดง
เอ๊ะ มีคนแตกต่างแล้ว นดน้อยมักอันแดงแดง นดน้อยมักแบบกรอบ
อันนี้มันคือหมักหว่าบ้าน
มันว่าอีกละ
แปลก
เก็บมักว่าละลูก
ๆใช่
อันสีม่วงๆนี่ละลูกมักว่าเหรอ <laughs> นอนน้อยเอาสี แดงแดง จังก่อยคือเชอรี่ว่าซั่น
แม่น
อันดำๆเนี่ยคือหมักหว่าหันว่าอีกละ <laughs> ไหนโชว์สิคะ อ้วนอ่ะ ไม่หลายเติบโตได้
นิ้วไปถือน้ำ
เอ๊ะมันหลักกินคนเดียว <laughs> นี่ก็กินตลอดนะคะเนี่ย ฮะ อิ่มเราก็เก็บใส่กระป๋องบัน
ก็บ่กินข้าวมาอยู่
อันนี้คือ breakfast นะคะ breakfast <coughs> เมื่อกิน breakfast เนี่ย <laughs> พันธุ์อยู่บ้านพี่คักๆ เนี่ย กรอบๆ แบบนี้แหละเอ๊ะ
ไอ้เลือกมาเนี่ย ไอ้เสือต้นได้เดี๋ยวไอ้ซิมทุกต้นเลย
<laughs> ซิมจนอิ่ม
จุก
<laughs>
แล้วได้อิ่มเถอะ
จำได้บ่ปีที่แล้ว ขี้แตก
ขี้แตกก็บอกแม่ของน้ำก็จะไม่ทัน
ขายให้ไผก็คุ้มด้วย ขายให้ซุมนี่บ่คุ้มปานใด
ขี้บ่แตกบ่เศร้าเลย
กินจนขี้แตก
ต่อวันนี้
พุ่นน่ะ อู้ อ่อนซ้อนหลาย น้อยๆ คือว่ามักสังทุ่งนั้น น้อยๆ คือว่ามักแดงๆ <laughs> สตรอเบอรี่เขาเปิดโดนแล้ว โอ้ อ่อนซ้อนหลาย แม่นเบิดกากสากกึ่ง ปวด มันกากสาก โอ้ ต้นนี้หวานว่ะ
เนาะ
นี่แหละ
ยังไม่หอด
หวานอร่อย จ้ะ โอ้ กินฮอดดอกแม็กเด้อเนาะ เบยปันมันกินเป็น <laughs> ขับรถมาคนเดียวเหงาเด้ เอ๋ คิดฮอดลูก <laughs> ปกติต้องมีลูกอยู่ท้ายตลอด วันนี้มาคนเดียว สุดยอด สุดยอด อ้วนอ่ะ อันนี้ป่าใหญ่นะคะ อันนี้มาป่าใหญ่
ต้นนี้พี่ออน
ต้นใหญ่ ต้นใหญ่
ต้นนี้ไม่ดำๆ ทั้งกรอบทั้งอันนี้เลย
พูดอ่ะ โอ้ ยังนก นก นก อันใดอะ
ต้นน่ะ ต้นนี้ต้น
อันนี้ต้องได้ปีน ปกติ
เอ๊ะ มันเป็นต้นนี้เหรอ เขาปีนปีกไก่
ปกติเพิ่นบ่ให้ปีนว่าซั่นเจ้าของ มาเทื่อใดก็ปีนทุกเทื่อ
เพิ่นบ่ได้มาเบิ่ง
เป็นตาเขาบ่ให้มา เป็นตาเขาแบนอยู่ ปีนแตกบึ้มบึ้มเนาะปีที่แล้ว ม่วนหลาย
นี่มันต้นนี้เหรอ เขาปีนอะ
มันหลังไม้ต้นไว้นะแม่
เดี๋ยว
พ่นอ่ะ
ปีกกับพริกไก่อ่ะ ที่ยืนอยู่กับกรอบ
มันบ่ ต้นกรอบๆหวานๆอร่อยอร่อย
สองสามต้นนี่ละ
แม่นเบิดเลยค่ะ แม่นหมดเลยนะคะ เชอรี่ ป่วนอ่ะ ดงมันเลยค่ะ อันนี้สิคนละพันธุ์เด้อเนี่ย สวยงามแต่ว่า กำลัง พุ่นอ่ะ อันนี้สิพันธุ์แดงพันธุ์กรอบ ตะซะเลย ชิมสิคะ มันไม่เปรี้ยว เอ๊ะ เจอหรือยัง ว่าสิได้กลับไปเอาต้นน้อยอยู่ปะ เอ๊ะ สิเอาอยู่นี่ น็อตน้อยไปใส่ล่ะ น็อตอะ หลานหายเว้ย หลานหาย
น็อต อยู่ทางใด
เพียเพียว่าซั่น
เดินว่าไงเตี๋ย
คืออักเอาคนเดียววะ
เอาผู้เดียวเตี๋ย
น็อตน้อย อักเอาคนเดียวแล้ว
เอาคนเดียวไม่ง่ายๆได้บ่ กรอบๆเลย
ตาสะอยู่ค่ะ
มันใหญ่กว่ากันได้เพื่อน
ไหนดูสิ
นี่ไง
โอ้ย สุดยอด อ้วนน่ะ
ป๊าด พี่อ๋อย ใหญ่ไง
กินอย่าง
มันไม่แตกเลยอะ
กินอย่างราชาเนี่ยเขาเอิ้น
ไม่มีแตกเลยอะ
อันนี้เขาเรียกว่าสดคาต้น อือหือ <laughs> อร่อย อยากเปรี้ยวๆแน่เด้อันนี้ พุ่นอ่ะ โอ้ย งามหลาย แต่มักสีเนาะ มันสีแดงดีไหมเอะ ทางไหนบุ ได้ยินแต่เสียง ขนาดนี้จุก <laughs> จุกแล้ว
จุกเพื่อน
ได้ซ้ำเนี่ย แต่ว่าสิเอาอีกอยู่
จะให้มันเต็มกระต่ายอะ แต่ยังไม่ได้จักหน่วยตอนนี้
ผู้ใดเอ็นว่าใหญ่ๆ นี่ๆๆ เป็นตาแซ่บนี่ นี่ๆๆ ใหญ่ๆ นะ เอ๊ะ ดำคือลือ เอาดู เอาสิ ได้ไหม
ดำใส่แดง มึงหลายคน น็อต อยู่ทางใด
<laughs> น็อตน้อยลักเอาหน่วยแดงคนเดียว <laughs> หน่วยแดง
อันเอาหน่วยแดง เอาหน่วยอันแซ่บผู้เดียวจ้ะ
<laughs> เอาหน่วยต่ำๆ ดูสิคะ
หน้าน้องเหรอ
มันน่าออนซอนไหมคะ สุดยอดเลยครับ นี่หน่วยใหญ่ๆ นี่
เอาสิเก็บแล้ววันนี้อิ่มแล้ว
เออ เยี่ยม จัก อิ่มแล้ว ซ้ำกันเลยบัด
ผู้ใดมาตัดเขาถึงมันจะได้หลาย
นิสัยบ่ดี คือเอเลย เจอหน่วยอันดำเข้าไปเททิ้งเลย
อันนี้ต้น
ป๊าด เอหน่วยบักใหญ่นึงพุ้นอ่ะ เอาต้นนี้ ต้นนี้ พิกัดคือต้นนี้ พุ้นอ่ะ เอ๊ะ เบิ่งข้างบนว่าใหญ่แฮง ใหญ่แฮง ฮะ พิกัดต้นนี้ เอ๊ะ
ต้นนี้จ้ะ
อู้ย ทั้งใหญ่ทั้งอะ
นี่มันเป็นต้นอีหยัง
แอปเปิ้ลบ่
ทั้งใหญ่ทั้งหวานเนี่ย
เดี๋ยวมาเห็น เดี๋ยวไปเบิ่งค่ะ
สุดยอด เอาต้นนี้ ต้นนี้ เนื้อเต็มปากเต็มคำแฮง จะเอาต้นนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวขอจัดการก่อนนะคะ คุณแม่
เดี๋ยวกันนะ ว่ามันคนไหนมัน
ว้าว นึกว่ามากับคนดี มากับพี่บ่าตอนเนี้ย
แล่นหนีเลยบัดนี้
บอกคนเดียว
ปล่อยแม่เย็นนี่ไปผู้เดียว
อยู่คนเดียวแล้วก็เว้าได้ตัวเนี่ยบัดนี้
ว่าเป็นพาคนดีมาก
พาพี่บ่ามาแต่เนี่ย
บ่อยู่เดียวป๊อบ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 อยู่
เอาละ สันก็ว่าเป็นพี่บ่าแล้ว กากซาก
เจ้าบ่รับจ้างคนเก็บเดี๋ยวว่าจะข่อยมาเก็บให้เจ้าดอก
คุณ มันเนาะเอเนาะ
แม่น
ขยันแหม
ขึ้นปุ๊บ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 แล้วเดี๋ยวนะ
เฮาอ่อนซ้อนนะ เฮามักนำเหรอ บ่น่ะแม่นเบิดค่ะ เอ๊ะมันว่า เอา นึกว่าคนดีว่าซั่น บ่แม่นคนดีตัวเนี่ยว่าซั่น <laughs>
ไม่ดำ
โอ้จักสิเก็บหน่อยได้หลาย
เพื่อน
เหยียบกระป๋องกันเด้อ พู้นน่ะ พู้นน่ะ อึ้งลึงอังลัง ฟังนี่แฮงใหญ่แฮงค่ะ ใหญ่แฮงค่ะ เนื้อทอกำปั้น โอ้ยพุ่น ดำ เพี้ยเอ๊ะ เป็นเงาอยู่เอ๊ะ
เจ้าสิฮู้บ่ได้ว่าข่อยมาตั้งแต่เช็คคิวเด้ มาขึ้นต้นของเจ้าเนี่ย
มาไกลเด้ โอ้ยเอาพวกนี้เนาะวะ เฮ็ด ขึมลืมอยู่ พุ่นน่ะ โอ้ พุ่นน่ะโอ้ยเอ๊ะเริ่มเน่าวะ พุ่นน่ะเริ่มเน่าแล้วเอ๊ะ
มันเอาเดี๋ยวล่ามไหมบัดนี้
ลามเลยบัดนี้ เก็บถิ่มมากัน ถ้าเน่าพวงนึงเนี่ยเน่าไปเบิด
ไปหมดล่ามไปหมด ฝากน้องไว้เด้อ
เดี๋ยวฝ่าเน่าโอ้
แมงหมด
แอปเปิลก็มี พุ่นน่ะแอปเปิลกับต้น ข้างกันเลยแอปเปิลก็เลย บ่ได้แพ้กันเลยอีหยังก็งามเนาะหมู่เจ้านี่ แอปเปิลคุกกิ้งบ่เอ๊ะ
แม่น
แอปเปิลเปรี้ยวๆโอ้ยพุ่นน่ะ คือบักสีดาเนาะ
มันมาไม่ว่าเชื่อว่าเป็นแอปเปิลเนาะ
ดกจนบ่มีนั่นมองสิไว้เอารถ
มันว่ามันแม่นบ่
โอ้ โทษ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 อันฟังนี่เป็นป้าแอปเปิล
คนงานเราคนงานเราบ่เป็นคนประเทศนี้เด้อ
ฟังนี่ ฟังนี่เป็นเชอรี่เหรอเอ๊ะก็เห็นคนงานเรา
ปีนั้น เอ้าปีนั้นเฮามาเด้เขาเจ้าบ่ได้นี่เด้อเพื่อนเป็นคนบ้านนี้เด้อ
พุ่นน่ะเชอรี่ผสมกับแอปเปิล <laughs> มันมาจอยกัน เงืดไหล
คนประเทศอื่นเหรอ
โอ้ย
มาสิโปแลนด์ ยูเครนนะ
อ่าฮะ เอาไว้เก็บใส่ป๋องพี่เนี่ยเฮ้ย
นั่นมันของเตือนไหม
แม่นบ่
เออเอ๊ะถือของเอ๊ะมาตามเอ๊ะมา
แม่นบ่ สิแม่นซะ เขาพ่อเหรอ
เก็บของปียังเพิ่นมา เขาถือของเขามาความเนาะ
ไหนดูปากก่อนสิ เช็คสภาพก่อนสิ ดูสิ เร็วๆ ปากดำหรือยัง ถ้าปากดำแล้วกลับบ้านได้ <laughs> แลกก็ตอดแต่ปากนั่นละคน <laughs> โอ้ย อยากหัว
ที่ต้องแขว
โอ้ย ขอจุก
จุกจนแบบไปไม่เป็นอ่ะ
<laughs> เพิ่น เอ๊ะ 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 แบบว่าง่ายๆ เอาไหม
บ่ไหวแล้ว
ข้างบนน่ะ พูดน่ะ เป็นปุ่มเป็นเงา
เลือกเอาแบบ
พรีเมียม พรีเมียม
พรีเมียมเลย
พรีเมียมอีหลีเด้ โอ้ย สุดยอด เอ้า หลานเสียอีกแล้ว มาหามัน มันก็หนี โอ้ เว้านำยากไว้ทีนเอเจอร์นะ <laughs> มาหาเขา เขาก็หนีอีกแล้ว น็อตน้อยเอ้ย อยู่ไสล่ะ พู้นน่ะ
ผู้บ่าวสิลักพาบาทเมียบาทเนี่ยเลย
ดูกันชัดๆ พ่อจนบ่รู้สิพ่อทางใดล่ะ
หายใจจนไม่ออกเลย
โอเคนะคะ เอา กลับหรือยังคะ ไหนดูสิคะ หนึ่งป๋อง
ปากดำยัง
สองป๋อง
ไม่ส่งอะไรมา
เรียบร้อยนะคะ กลับบ้านได้หรือยังคะ
โอ้ ไปแล้วค่ะ เพราะว่า โอเค กินไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวมาใหม่ใช่ไหมคะ
จ้า อาทิตย์หน้าค่ะ
อาทิตย์หน้า <laughs> อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ